ขนมไข่หน้าข้าวโพดอร่อยจังครับ
ว้าว
โอ้
เหมือนแม่เลยเนาะยังไม่ทันเริ่มงานก็
โอ้โห ดูร้าน
ใช่แล้วทักทายคุณ
กิน
เป็นไง
ผู้ชมกันก่อนดีกว่านะคะ สวัสดีค
สวัสดีค่
พว่ก
ะ
ะ
เรา
ผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋ว
แจ๋ว
อร่อย
วันนี้คือเป็นศูนย์รวมของฝากของนครนายก
ใช
น่ากิน
นี
ใช่
่
่
แต่ละอย่าง
บอกเลย
ดี
คือแบบ
ยังไงจ๊ะน้องบูม
น่ากินมากไม่ว่าจะเป็นนี่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ
จริง
น่ากิน
กุยช่าย
มากินนี่
หรือว่าจะเป็นขนมตาลคุณขนมตาลอร่อยมากบอกเลย
นี่กุยช่าย อืม
และขนมไข่ขนมไข่ที่เลชอบเมื่อสักครู่
จะเป็นขนมที่เด็กชอบจริงๆนะขนมไข่
ใช่
นี่
หน้าต่างๆ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าสุขใดไหนเล่าจะเท่าวันศุกร์
จริง
อ
ใช่
ใช่จะเท่ากับศุกร์เสาร์อาทิตย์
่า เออเราก็ได้ไปเที่ยวไง
ก่อนจะไปซื้อของฝากร้านนี้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
อืม
ขออนุญาตพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเพราะต้องกินข้าวก่อนถึงจะมากินของหวานก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนคุณย่าเดี๋ยวเรซซิ่งพาเรซซิ่งไปด้วยไข่ชามละสิบบาทมีตังค์ปะ
จ้ะ
มีสิบบาท
โอ้สิบบาท
สิบบาทอ่างทองค่ะ
เออ
เป็นร้านบรรยากาศแบบบ้านๆแต่ว่าอร่อยนะนี่น่ารักมากก๋วยเตี๋ยวลมโชยเพราะอะไรล่ะนั่งกินไปลมก็พัดโชยมาเพราะอยู่ริมถนนเลียบแม่น้ำน้อยอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองจ้ะเป็นร้านที่เขาบอกว่าไม่ว่าสินค้าจะขึ้นราคาแค่ไหนแต่ร้านนี้
โอ้ย ลมโชยไป
เฮ้ยน่ารัก
ขายเพียง สิบบาทเท่านั้น
ด้านหน้ากับด้านในคือคนละ feel เลย
เออ
เจ้าของร้านบอกว่าตนเองเนี่ยจริงๆเป็นอาชีพเป็นนักดนตรี
อ่า
แต่ในช่วงปี หกสิบ เนี่ยไม่ค่อยมีงานดนตรีเข้า
โควิดไง
เอ๊ะทำไงดีอ่ะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านดีกว่า
อืม
ลงทุนไม่มากไม่ต้องเช่าหน้าร้านแล้วขายเพียงแค่ชามละสิบบาทเพราะต้องการ
เออเขาไม่มีค่าเช่า
เรียกลูกค้าในร้านมีอะไรบ้างต้มจืดก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวแห้งความโดดเด่นของร้านคือน้ำซุปเขาถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนเพราะเคี่ยวบนเตาฟืนรสชาติจึงกลมกล่อมพริกคั่วเองมีความหอมเผ็ดร้อนถึงใจแต่ละวันขายได้สามร้อยชาม
อืม แล้ว
เยอะ
เฮ้ย
บอกเลยหักลบค่าใช้จ่ายแล้วอยู่ได้สบายเพราะใช้บ้านตัวเอ้งไม่
อยู่ได
สามร้อยกว่า
เสียค่าเช่า
ไม่มีค่าเช่าไง
ชามนะ
ชามละสิบบาทร้านเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นหยุดวันอังคารนะคะแต่ถ้ามีงานดนตรีติดต่อเข้ามาก็จะหยุด
อ๋อจริง
ก็ไปเล่นดนตรี
ขายวันไหนไปเล่นดนตรีก็จะขึ้นป้ายว่าวันนี้ร้านหยุดอย่างนี้ไง
ใช่
แม่เลสอยากกินก๋วยจั๊บโบราณ
ได้
ทำไมรู้จักอาหารเยอะจัง
เดี๋ยวพาไปหาเจ๊แนน
รู้จักของโบราณด้วย
ก๋วยจั๊บโบราณยังรู้จัก
รู้จักเจแนนไหมครับเลส
นี่
เจแนนรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ป้าแม่
นั่นไง
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพาไปหาเจ๊แนนอยู่ที่อุบลราชธานี
อุบล
ร้านนี้เขาขายก๋วยจั๊บโบราณแม่จ๋า
นี่มีร้านเขาโบราณด้วยอ่ะ
แล้วร้านน่ารักจังเลย ร้านนี้ค่ะก๋วยจั๊บโบราณเจ๊แนนนะคะ
เฮ้ย เหมือนร้านสภากาแฟ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นร้านเรือนไม้เล็กๆตกแต่งแบบโบราณก๋วยจั๊บของเขาก็เป็นสูตรโบราณแม่เส้นของเขาเนี่ยนะจะเหนียวนุ่มน้ำซุปของเขานี่
เก๋กูด อันนะ
โอ้ย
นี่
<coughs> กลมกล่อมเลย
ไปอุบลเร็วไปอุบลเร็ว
เออคุณแนนเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านนี้มาสี่ปีเศษละได้สูตรมาจากอากงค่ะที่เคยเปิดร้านขายก๋วยจั๊บในตลาดสมัยก่อนอากงสอนให้ทุกอย่างเลยตั้งแต่เทคนิคนะคะการลวกเส้นก๋วยจั๊บที่เหนียวนุ่ม
ชอบร้านอ่ะ
หนึบ
แล้วก็การทำ
อืม
โอ
อุ้ย
ตีนไก่
้
ตีนแม่
ด้วย
จริง
การทำน้ำซุปกระดูกหมูแบบโบราณนี่นี่นี่
ตีนเยอะเลย
ผสมผสานเครื่องเทศและสมุนไพร
เส้น
ทั้งของไทยและของจีน
หุยหม้อแบบเนี้ยรู้เลยว่าอร่อย
แม่คือน้ำลายละ
หม้อแบบเนี้ย
เฮ้ยก๋วยก๋วยจั๊บใส่เส้นแบบนี้ด้วย
ก๋วยจั๊บที่ร้านน่ะเขามีอยู่สองแบบแม่จ๋าจะเป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ใส่เครื่องในหมูแล้วก็ก๋วยจั๊บเส้นเล็กใส่ตีนไก่และหมูยอธรรมดาเลยอะชามละห้าสิบพิเศษหกสิบ
เออ ก๋วยจั๊บ เออ เออเนี่ยเพิ่งเคยเห็น อืม อ่า
ทุกชามเนี่ยเขาจะแถมน้ำพริกกากหมูนี่นี่
โอ้ย
อุ้ยกากหมูเจียว
โอ้ย คุณแอนบอกว่าจะช่วยเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับก๋วยจั๊บในชามโอ้ย
น่าอร่อย มันจะหอม
อุ้ย
ร้านเปิดขายทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปถึงหกโมงเย็นแต่เขาจะหยุดวันอาทิตย์
ไปอุบลกันเถอะทุกคนไปมาเลย
อ่า
น้าบูมไปละบุญกัน
ลาบุญ
ฮะ
อะ
ละมุน
อ๋อ
ละมุนอ๋อแต่จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเหมาะกับพี่ดาวเหมือนกันนะเพราะว่าพี่
ละมุน แต่ละมุน
อ่า
ดาวเนี่ยกำลังมองหาและกำลังคิดว่าเออท้ายรถพี่ดาวที่ไม่ค่อยได้ขับ
ไอรถ
จะสามารถที่จะทำธุรกิจอะไรได้บ้าง
ใช่
เหนือที่รถ
นี่ค่ะเป็นไอเดียดีๆนะคะนี่เจ้าของธุรกิจคนนี้เนี่ยคือเขา
เยสขับ
นี
เอารถของเขาเนี่ยนะคะรถสีชมพูน่ารักเนี่ย
่ สีชมพู
ไม่ได้เป็นร้านขายแบบน้ำหรืออะไรนะขายอาหารเลยคุณร้านละมุนยำค่ะเป็นรถสี่ล้อสีชมพูน่ารักดัดแปลงเป็นร้านขายอาหารนะคะเป็นอาหารตามสั่งคุณสั่งได้เลยอยู่ในปั๊มปตทหนองเสม็ดนะคะจังหวัดตราดค่ะ
เอ็นดู เออ
คุณยุ้ยนะคะเจ้าของเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่อยากกลับบ้านเกิดมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองสิ่งที่อยากทำก็คือเปิดร้านอาหารตามสั่งแต่ไม่อยากเช่าหน้าร้าน
เลิศนะ เลิศ
จริง
เออเพราะค่าเช่าเนี่ยแพงมากก็เลยนำรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมาดัดแปลงนะคะเป็นครัวเคลื่อนที่ค่ะช่วงแรกๆอ่ะขายเฉพาะเมนูยำเนี่ยเพราะว่าจะใส่เตากงเตาแก๊สเนาะมันก็
ถอยรถมาเลย
เออยังยังเออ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 
ลำบากใช่ไหม เออขายแบบพวกยาพอหลังๆขายดีก็เลยใช่เพิ่มเป็นอาหารตามสั่งแบบง่ายๆกระเพราหมูสับกระเพราหมูกรอบข้าวไข่เจียวทรงเครื่องราคาเริ่มต้นห้า
ค่ะเล็กร้อง
ยังไง
สิบบาทค่ะ
อุ้ยราคาดี
ใครอยากชิมรสชาติเนี่ยนะคะแวะไปได้เลยรถชมพูแบบนี้ที่ปั๊มน้ำมันปตทหนองเสม็ดนั่นเองจอดขายตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์นอกจากนี้เนี่ยรับออกอีเวนต์ด้วยนะรถชมพูแบบนี้นะคะ
ข้าวเยอะด้วยนะ อืม
น่ารัก
งานเลี้ยงออฟฟิศงานวันเกิดงานบุญต่างๆก็ไปพร้อมกับน้องชมพูเลยจ้า
โอ้
ว่าไง
ย่าพาไปกินโดนัททุเรียนหน่อย
โดนัทยังมีอะไรลูก
เฮ้ย เรียน
รู้
รู้หลานฉันเก่งโดนัทยังมีรู
แล้วเมื่อไหร่โย
จะมี
เงิน โอ้โดนัททุเรียนเก๋มากแต่ว่าอยู่ภาคใต้ที่สตูลลูกเป็นขนมโดนัททุเรียนค่ะ
เออเข้าใจทำจริง
ขายอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ
น่ารักนะขาย
คุณสุกยะขายขนมพื้นบ้านของสตูลมาหลายชนิดแล้วแต่แกบอกว่าที่ขายดีที่สุดคือ
ใน
โอ้ยดูดิดูดิ
โดนัททุเรียนนี่แหละ
เอ้ยแปลก
คือ เอาเนื้อทุเรียนเนี่ยมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ปั้นให้มันเป็นวงกลมนะแล้วก็มีรูตรงกลางมันจะได้เป็นโดนัทไงเสร็จแล้วก็นำไปทอดกรอบนอกนุ่มในทำขายกันเฉพาะช่วงฤดูทุเรียน
มันเหมือน onion ring ปะ
feel
เท่านั้นนะคะเขาบอก
feel นี้ feel ปาท่องโก๋
เฉพาะตอนทุเรียนใต้สุกก็คือเดือนกรกฎาคมถึง
อ
ทุเรียนใต้ทุเรีย่
กันยายนนี้แหละใช่
า
นใต้
คุณสุกยาเขาก็นำเนื้อทุเรียนเนี่ยไปแช่แข็งเอาไว้ก่อน
เออ
แล้วสามารถนำออกมาทำขายได้ตลอดทั้งปีเด็กๆก็จะชอบทานกันมากเพราะรูปร่างเหมือนโดนัทรสชาติอร่อยกรอบนอกนุ่มในมันจะมีกลิ่นหอมของทุเรียนเลยคือไม่ได้แต่งกลิ่นเพราะมันเป็นเนื้อทุเรียนจริงๆไง
ดี เข้าใจทำ
โอ
เข้าใจทำ
ขายเพียงชิ้นละห้าบาทเท่านั้นนะคะ
้
ห้าบาทเรียน
เปิดขายราวๆหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งแป๊บเดียวก็หมดแล้วหยุดทุกวันพุธนะจ๊ะ
นะ
พี่อิ่มครับ ร้านอยู่จังหวัดไหนครับ
อืม
ทำไมไปรู้จักอะไรกันมาลูก
พี่อิ่มครับ
นั่นน่ะดิรู้จักกันที่ไหนอ่ะพี่อิ๋มนี่จะ
เออ
พี่
และ
บอกว่า
อิ่มครับ
นะคะน้องเรสได้ทักไปแล้วคุณอิ๋มสโรชาค่ะเจ้าของร้านของฝากของดีนครนายกก็คือร้านสรันรมของฝากนครนายก
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะที่ร้านยังไงคะทำไมอยู่ๆมาทำเป็นแบบว่าขายของฝากคะ
เดี๋ยว
ค่ะ คือเริ่มจากว่าเราอะค่ะเป็นคนนครนายกโดยกำเนิดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เวลาเพื่อนไปเที่ยวหรือแฟนไปเที่ยวหา
ไปบ้านเพื่อนไปบ้านอย่างนี้เนาะ
ค่ะ เพื่อนจะถามว่าเฮ้ยซื้อของฝากที่ไหน
อ่า
ไปตรงไหนมันจะอยู่กระจัดกระจายกัน
บอกยากละ
อำอำเภอนู้นอำเภอนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเฮ้ยแล้วทำไมเราเป็นคนจังหวัดนครนายกแล้วเราก็รู้ว่าอะไรดีอะไรเด็ดอะไรอร่อย
เราก็รวบมาเลย
ทำไมเราไม่รวมมาให้ลูกค้าแล้วเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
อ่
จริง
มันก็จะตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ช่วยโปรโมทจังหวัดไปอีกหนึ่งทาง
า
เขาบอกว่าร้านเรารวมขนมสดร่วมสมัยห้าศูนย์ห้าสไตล์คือยัง
ใช่ ใช่
ค่ะ
ไง
อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ทางร้านทำเองนะคะ
มีอะไรบ้างคุณอิ๋ม
ค่ะ
ก็เริ่มจากกุ้ยช่ายจะเป็นไส้มันแก้วค่ะ
มันแก
มันแก้
มันแก้ว
้วข้าวโพด
ว
ค่ะแล้วก็ข้าวโพดใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็น
มันก็จะปรับให้มันเข้ากับสมัยใหม่มากขึ้น
เด็ก
ใช
อ่าก็เป็นข้าวโพด
่ค่ะเด็กทานได้ วัยรุ่นทานดีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นไส้น้องใหม่เลยนะคะ
ค่ะ เห็ด
ใช่ค่ะ เป็นเห็ดสามราชินีค่ะ ที่นำมาเปิดตัวในรายการนี้เป็นที่แรกเลยค่ะ
ค่ะ อุ้ยบุมชิมไปแล้วเมื่อสักครู่อร่อยมาก
เห็ด
เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ
อืม
สามเห็ด
สีส้มนั้นอะไรนะ
สีส้มนี้เป็นไส้มะยงชิดค่ะ
ฮะ
อันเนี้ยแปลกจริง
อุ้ยต้องลอง
ค่ะไส้มะยงชิด
แล้วมะยงชิด
กำลังจะจิ้มเผือกขอ
ดังนครนายก
ใช่ค่ะเป็นมะยง
ชิมมะยงชิดเลย
น่าขอ
ชิดจากจังหวัดนครนายกนะคะ
นี่คือข้างในเป็นเนื้อมะยงชิดเลย
ใช่เลยค่ะ
คือหมายความว่าหนูเอามะยงชิดใส่เข้าไปเป็นชิ้นเลย
อยากลอง
ใช่ค่ะ ใส่ทั้งชิ้นเลยค่ะ
อย่างนี้แล้วก็ค่อยไปนึ่ง
เรา เหมือนเราทานผลไม้แต่ในรูปแบบกุ้ยช่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณย่าคุณย่าแบะให้กล้องดูอีกทีนึงได้ไหมคะ
ใช่ คือแป้งอ่ะ คือแป้งนี่นะคะมันเป็นแป้งกุยช่ายอ่ะดูอย่างนี้นะคะแต่ข้างในก็คือเนื้อมะยง
เออ อ๋อนี่
เป็นเนื้อมะยงชิดสดๆเลยนะ
ชิดเลยเขาไม่ได้เอาไป เอาไม่ได้ไปปรุงไปกวนอะไรเป็นเนื้อมะยงชิดมันจะได้เหมือนเรากินมะยงชิดนั่นแหละคุณแต่ว่ามันมี
ใช่ใช่ค่ะเนื้อมะยงชิด
ห่อแป้ง
มีแป้ง
จะ
แล้วก็
อร่อย
เปรี้ยวๆหวาน
จะเปรี้ยวนำค่ะ
คือเปรี้ยวยังไงก็อย่างนั้น
อร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆ
เลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถัดมา
เนาะเหมือน
ถัดมา
อันนี้น่าจะ
ขนม
ก็คือไส้กุ้ยช่าย original ค่ะ
original
อันนี้อร่อยมาก
original
และเผือกอร่อยมาก
ค่ะ
อยาก
เผือกให้
ค่ะ
กินเผือกอ่ะ
ไส้แน่นมาก
ใช่ค่ะเผือกเผือกของเราก็จะมีสูตรพิเศษของเราที่แบบว่าผ่านกระบวนการทั้งต้องมีการหมักอะไรอย่างนี้
เนี่ยคือเขาให้ไส้แน่นมากและแป้งบางมาก
แต่น้ำจิ้ม
ชอบเผือกมากอ่ะ
น้ำจิ้ม เวลาเรากินกุ้ยช่ายน้ำจิ้มก็สำคัญ
เฮ้ย
นี่น้ำจิ้ม
เนาะ
สำคัญค่ะ
น้ำจิ้มเราเป็นรสชาติยังไงน้องบูมกินแล้วนี่
ดูดิ
รสชาติเขาจะมีความอมเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวหวาน
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวหวาน
อมเปรี้ยวอมอมหวานค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆด้วยแบบ
เพราะว่าเรามัน
น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนใคร
ค่ะมันไปเกิดจากที่ว่าแบบว่าถ้าวัยรุ่นอ่ะจะไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วดำที่มัน
อ่า
จัดจัดจัดเราก็เลยปรับไม่ใส่ตัวนั้นเลยค่ะแล้วปรับใส่ตัวอื่นเข้าไปแทนค่ะ
เออ จริงด้วยไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำ
อันนี้เป็นขนมไข่ค่ะซึ่งขนมไข่เราก็มีการปรับประยุกต์เอาฝอยทองเอาเผือกเอาข้าวโพด
อุ้ย
เอามะพร้าวแล้วก็อันนี้ค่ะ
อะไรคะลูกเกดไหมคะ
เป็น เป็นหน้าใหม่ไส้มะยงชิดกวนค่ะ
หน้าอะไรคะ อ๋อไม่ยงชิดเหรอโอ้พี่บอกไปมองไกลๆ
ใช่ค่ะเราก็เอามะยงชิดกวนแล้วก็ไปใส่กับขนมไข่
อุ้ยขนมไข่อร่อยจังเลยอะ
นุ่มมากคุณผู้ชม
เฮ้ยอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม
บูมกินหน้า
ลองกินหน้าเผือก
หน้าเผือก
ความนุ่มของขนมไข่ของเขาด้วยนะคะแล้วก็มีแบบ
คือแป้งเขาดีมากอะ
อันนี้มะพร้าวพี่
แต่ส่วน
ค่ะมะพร้าวค่ะ
ส่วนอันนี้มาถึงอันนี้น้องบูมก็กินไปก่อนไปแล้วค่ะ
อร่อยมาก
<laughs>
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้คือขนมตาล
ขนมตาลเนี่ยเป็นสินค้าขึ้นชื่อรองจากขนมกุ้ยช่ายเลยค่ะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดลูกค้ามาปุ๊บ
ต้องถามเลย
จะต้อง request แล้วจะต้องซื้อกลับไปเป็นหนึ่งใน list สินค้าของฝาก
หอมมากอร่อย
อร่อยมาก
ใช้ขนมตาล
มาก
เพราะ
พิเศษยังไง
แท้
เพราะว่าเราอะค่ะใช้เนื้อตาลแท้จากเพชรบุรีตาลที่อื่นจะจะต่างจากตาล
อะคะ
ไม่เหมือนกัน
เพชรบุรีใช่
ๆเออ
ตาลที่นี่คือแป้งน้อยเราจะรู้เลย
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันนุ่ม
ใช่ค่ะ
เออ
ขนมตาลที่แป้งเยอะจะแข็ง
เราใช้แป้งน้อยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อร่อย
แล้วก็จะได้กลิ่นหอมหอม
เนาะ หอม
แล้วก็
ตาล
ตาล
ดึบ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 ด้วย
เขาใช้เนื้อตาลจริงๆไม่
ตาลใช่
หนึบ
ได้แต่งกลิ่นไง
หนึบหนึบ
หนึบ
เนี่ยลูกค้าก็เลยติดใจเพราะว่า
หอม อืม
ของเขาอะเลือกวัตถุดิบที่ดี
ดีแต่ตรงนี้นะ
แต่ตรงนั้นก็ยังมีอันอื่นอีก
ที่เรซซิ่งชอบมากคือวุ้นเป็ด
ใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมน้ำเปล่าค่ะกล้าการันตีได้เลยค่ะ
จริง หอมอร่อย เมื่อกี้เรากินเรซซิ่งคือชอบมาก
หนึ่งสองสาม
นะคะ
หนึ่งสองสามกินเป็ดทั้งตัวเลยโอ้โห
อ้ำเป็ด ทั้งตัว
แล้วแช่เย็นกินคือสดชื่นมาก
ระวังหล่น ใช่อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริง
และยังมีอะไรคะขนมชั้น
ไอ้ก็จะเป็นขนมชั้นนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะต่างจากที่อื่นตรงที่เรามีการอบควันเทียน
อ๋
นำการอบควันเทียนแบบโบราณมาปรับ
อย่าชอบ
มันจะหอมมันจะหอม
มาปรับใช้ค่ะใช่ค่ะมันก็พอทานไปก็จะมีกลิ่นควันเทียนหน่อยๆค่ะ
มันจะหอม หอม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 ไหนย่าชิม
แล้วก็เนื้อสัมผัส
อุ้ยหอมจริง
เนื้อสัมผัสจะเป็นเหนียวนุ่ม
ร้านอยู่ตรงไหนอะ
อืม
ว่าจะไปนครนายกอยู่
หอมไหมลูก
ร้านนะคะตั้งอยู่ที่เส้นถนนรังสิตนครนายกนะคะขาเข้ากรุงเทพนะคะห่างจากแยกสามสาวนะคะประมาณสี่กิโลเมตรนะคะ
ของฉันอร่อย อืม อืมแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสาธิตทำกุยช่ายให้เราดู
อืม กุ้ยช่าย
ใช
ด้วยว่าทางร้านทำยังไง
่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ทำไส้อะไรคะ
วันนี้ก็จะเอาข้าวโพดมามามา
เล็กจะช่วยพี่
มาห่อให้ดูนะคะ
อ่า
แต่ว่าขอแนะนำไส้เด็ดสุดๆคือมายงชิด
อืม
เนาะ
คุณจะซื้อไส้อะไรก็ได้แต่คุณห้ามพลาดการซื้อไส้มายงชิด
อร่อย ของดีของนครนายกเลย
อร่อยมาก เอาสักสองเม็ดพอลูก
ที่ร้านเขาให้เยอะ
พอไหมครับ
ครับ
พอแล้วเก่งมาก อร่อยคุณผู้ชม
บูมแบบ move on จากขนมชั้นไม่ได้เลยอะ
ใช่ฉันเห็นอยู่
อร่อยมากหอม
คือจะบอกว่าขนมชั้นเขาหอมมากอะ
จริงหรือเปล่า
ขนมสดของเรานี่คือทำสดใหม่ทุกวันใช่ไหมคะ
ทำสดใหม่ทุกวัน
จริงหรือเปล่าน้องบูม
ไม่มีการค้างเนาะ
ค่ะ ไม่มีการค้างเลยค่ะ
ถ้าจะขายวันนี้คือทำตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ได้แล้ว
นี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคุณซื้อของฝากบางทีกว่าจะกลับมาถึง
ค่ะ
จริง
กรุงเทพหรืออีกวันหนึ่งก็ไม่เสีย
จริง
อุ๊ยอยากไปเที่ยวนครนายกเลยอะ
เพราะว่าเขาทำสด เธอไปเลยฉันไปมาฉันชอบมาก
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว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 ทำสดเข้าใจแต่ว่าตักสดในรายการคืออะไรเอ่ย
ตัก บ่อยมากเลยตักสดในรายการ
ของฝากไงของฝากไง
ของฝาก
ตักสดในรายการคืออะไรคะคุณแม่
นี่ไง
มันยั่วยั่วยวนนะแม่
เนาะ ก็ลูกทำงานอยู่ก็แม่ก็ทำอันนี้ให้ลูกก็ถูก
ครับ โอเค
ใช่
แล้ว
ใช่
ก็ถูกแล้ว
เขาตักวุ้น
ย้ำอีกหน่อยได้ไหมคะว่าร้านอยู่ตรงไหนและ
อยู่ตรงไหน
ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงคะ
ได้ค่ะ ร้านนะคะเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะเอ่อเวลาตั้งแต่ แปดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะคะ
อืม
เอ่ออยู่ขาเข้ากรุงเทพนะคะ ห่างจากแยกสามสาว สี่ กิโลเมตรค่ะ หรือว่าสามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ สราญรมย์ของฝากนครนายกค่ะ
เนี่ยแล้วคุณก็ซื้อฝากแบบนี้เป็นแพ็กเกจแบบนี้
เกจเขาสวย
แม่ดีเขาใส่กล่องสวยคุณตะกร้า
หรือว่าเป็น ตะกร้าแบบนี้
อุ้ย
ใช่ค่ะ
กึ่งกึ่ง
น่ารัก
ก็
ซื้อ
ชรอมกึ่ง
เลย
จะมีหลายแพ็ค
ฝากญาติผู้ใหญ่แบบนี้
ชรอม เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใส่ถุง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฝากญาติผู้ใหญ่ไปเลย
แล้วไปญาติผู้ใหญ่เลยเออ
เออนะอ่ะก็ไปอุดหนุนกันนะคะคุณ
ดีมาก
คำถามสุดท้ายอยากถามจริงๆนะทำไมคุณอิ่มสวยจังเลย
ขา ใช่หุ่นก็ดีมากเลยอ่ะ
นั่งดูหน้าคุณอิ่มแล้วทำไมคุณอิ่มสวยจังเลยอะคะ
สวย
หุ่นดีมากด้วย
มีเคล็ดลับอะไรคะกินวุ้นเป็ดทุกวันหรือว่า
<laughs> ไม่ใช่ก็คือทำงานทุกวันเลยค่ะ
อ่า
ทำงานทุกวันเหมือนเราอ่ะแต่ทำไมเรา
ใครอยากจะไปแวะทักทายคุณอิ่มที่นครนายกอยู่ที่ร้านใช่ไปทักทายกัน
<laughs> อยู่ที่ร้านตลอด
อ่ะไปไป
ได้นะคะอ่ะ
ขอบคุณนะค
ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ะ
ขอบคุณมากคะ
นะคะคุณอิ่มขอบคุณนะคะแต่ตอน่นี้การตักสดยังไม่หยุดนะคะ
ลวกเป็ดกระเด็นหมดแล้วเนี่ย
เป็ด เป็ดอาบน้ำในคลองแล้วค่ะเพื่อนขาเออ
หมดเล้าแล้วอ่ะเดี๋ยวย่าหันเล้าเป็ดให้นะลูก
การตักเป็ดยังไม่หยุด
พักกันสักครู่ดีกว่าระหว่างที่แพทจะพาเป็ดไปอาบน้ำในคลองนะคะช่วงหน้านะคะเรายังมีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
ค่ะ
อะไรคือการตักสดในรายการ
นั่นน่ะสิ
หมดเล้าแล้วเนี่ยเป็ดอยู่ในกรงก็ไม่มี
เอี่ยงวะ
ยังไม่หยุดเอ๊ะ
เอี่ยงวะ